สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนู มะม่วงหาวมะนาวโห่น้ำผึ้ง มาเตรียมทำกันเลยจ้า ใส่น้ำต้มสุกทีละครึ่งค่ะ จากนั้นคั้นน้ำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นำมากรองหนึ่งรอบค่ะ คั้นรอบที่สองใส่น้ำต้มสุกจนหมดเลยนะคะ นำมากรองรอบสุดท้ายค่ะ ใส่น้ำผึ้งและเกลือ จากนั้นใส่หญ้าหวานสามซองค่ะ เตรียมขวดแก้วและน้ำแข็งไว้แล้วมาจัดทานกันค่ะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพรสอมเปรี้ยวอมหวานสีสันน่าทานมากค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ